สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องอีกครั้ง วันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในนวัตกรรมที่เหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟ แต่จริงๆแล้วมันมีอยู่จริง นั่นคือปืนไฮเทคแห่งอนาคตจากประเทศไทย รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางทั้งในวงการป้องกันประเทศและสายเทคโนโลยี ไม่ว่าคุณจะชอบด้านวิศวกรรมด้านการใช้งานเชิงทหารหรือแค่ความล้ำสมัยบอกเลยว่าการรีวิวครั้งนี้คุ้มค่าที่คุณจะฟังแน่นอน งั้นเราไปเริ่มกันเลยครับ พูดถึงความประทับใจแรกเมื่อได้เห็น ภายนอกของปืนรุ่นนี้บอกได้เลยว่านี่ไม่ใช่ปืนธรรมดา แต่เป็นงานดีไซน์ที่ทั้งล้ำสมัยและแม่นยำ โครงสร้างทำจากโพลิเมอร์เสริมใยคาร์บอนและไทเทเนียมเกรดอวกาศ ทำให้ได้รูปลักษณ์ที่ทั้งแข็งแกร่งและทันสมัย เส้นสายคมชัดรูปทรงเฉียบเหมือนอาวุธในเกมอนาคต ผิวด้านช่วยลดแสงสะท้อนเพิ่มความเนียนตาและเหมาะกับภารกิจเชิงยุทธวิธี ส่วนด้ามจับออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ใช้ระบบสัมผัสที่ปรับพื้นผิวตามแรงกดของฝ่ามือผู้ใช้ ทำให้จับสบายและมั่นคงการจัดวางทุกเส้นโค้งและร่องรอยดูตั้งใจเพื่อผสมผสานความสวยงามกับการใช้งานจริง เมื่อถือไว้ในมือคุณจะไม่ได้รู้สึกว่ามีแค่ปืนแต่เหมือนกำลังถือเทคโนโลยีล้ำยุคที่ถูกสร้างมาเพื่ออนาคตเลยทีเดียว ด้านสมรรถนะคือสิ่งสำคัญที่สุดและปืนรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ของไทยก็ทำผลงานได้เหนือความคาดหมาย ระบบการยิงใช้กลไกผสมระหว่างการขับเคลื่อนด้วยแม่เหล็กและแรงดันดั้งเดิมของกระสุนปืน ทำให้ได้ทั้งพลังในการยิงและความเสถียรแบบใหม่ ลดแรงถีบอย่างเห็นได้ชัดทำให้ยิงต่อเนื่องได้แม่นยำขึ้น ไม่ว่าจะระยะใกล้หรือไกลอีกทั้งระบบเล็งยังเป็นแบบ เอ อาร์ หรือ Augmented Reality ที่คำนวณระยะลมความเร็วและการเคลื่อนไหวของเป้าหมายแบบเรียลไทม์ เพิ่มโอกาสในการยิงเข้าเป้าอย่างมหาศาล แมกกาซีนออกแบบให้เปลี่ยนได้หลากหลาย ทั้งกระสุนจริงกระสุนไม่ร้ายแรงหรือกระสุนสมาร์ทโดยไม่ต้องเปลี่ยนตัวปืนระบบระบายความร้อนก็ถูกพัฒนาอย่างดี ทำให้ใช้งานต่อเนื่องได้โดยไม่ต้องกลัวความร้อนสะสม สรุปแล้วมันทำงานได้อย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนปืนที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของผู้ยิงมากกว่าจะเป็นแค่อาวุธ จุดขายพิเศษของรุ่นนี้มีมากมายและน่าสนใจมาก เริ่มจากระบบบล็อกไบโอเมตริกที่ใช้ลายนิ้วมือและเส้นเลือดฝ่ามือ ทำให้เฉพาะผู้ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นที่สามารถใช้งานได้ ลดความเสี่ยงจากการถูกขโมยหรือการใช้งานโดยไม่ได้รับอนุญาต อีกหนึ่งลูกเล่นคือระบบ เอ ไอ ที่ช่วยผู้ใช้ผ่านหน้าจอเล็กๆแสดงข้อมูลจำนวนกระสุนสถานะบำรุงรักษาไปจนถึงการวิเคราะห์เชิงคาดการณ์สำหรับการยิงที่เหมาะสมที่สุด ความสามารถในการปรับแต่งก็โดดเด่น ปืนรองรับอุปกรณ์เสริมเช่นเก็บเสียงลำกล้องขยายหรือแม้กระทั่งเชื่อมต่อกับโดรนเพื่อทำงานร่วมกัน ที่น่าทึ่งอีกอย่างคือระบบประหยัดพลังงาน ตัวปืนสามารถกักเก็บพลังงานจากแรงถีบแล้วนำมาใช้กับระบบดิจิทัลภายใน ทำให้แทบไม่ต้องชาร์จบ่อยฟีเจอร์ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ปืนรุ่นนี้ไม่ได้แค่แข่งกับปืนทั่วไป แต่สร้างมาตรฐานใหม่ไปเลย มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ ด้วยเทคโนโลยีระดับนี้แน่นอนว่าราคาก็ไม่ธรรมดารุ่นพื้นฐานอยู่ที่ประมาณ หกแสน บาทหรือราว หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ และถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมพร้อมออปชั่นพิเศษก็อาจแตะถึง แปดแสนห้าหมื่น บาท หรือ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ฟังดูสูงกว่าปืนทั่วไปมาก แต่เมื่อเปรียบเทียบกับอาวุธต้นแบบเกรดทหารจากประเทศอื่นๆ ราคานี้ยังถือว่าเข้าถึงได้สำหรับหน่วยงานรัฐบริษัทรักษาความปลอดภัยหรือสายงานที่ต้องใช้ความปลอดภัยสูงราคาแบบนี้ถือว่าคุ้มกับสิ่งที่ได้ ส่วนสำหรับนักสะสมหรือผู้หลงใหลเทคโนโลยี มันคือการลงทุนที่ยืนยันความก้าวหน้าของวงการอาวุธ แล้วคำสรุปคืออะไร ปืนไฮเทคแห่งอนาคตปี สองพันยี่สิบหก ของประเทศไทยนี้ไม่ใช่แค่อาวุธ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งทิศทางของเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ ดีไซน์ภายนอกทันสมัยและสวยงามผสานกับการออกแบบที่คำนึงถึงผู้ใช้สมรรถนะเหนือชั้นจากระบบขับเคลื่อนแบบผสมและระบบเล็งอัจฉริยะ จุดขายที่ไม่เหมือนใครตั้งแต่ระบบบล็อกไบโอเมตริกไปจนถึง เอ ไอ และการปรับแต่งที่ยืดหยุ่นทำให้มันเป็นหนึ่งในอาวุธที่ก้าวล้ำที่สุดในโลก ราคาสูงก็จริงแต่เมื่อมองถึงนวัตกรรมและความปลอดภัยที่มอบให้ ก็คุ้มค่าสำหรับกลุ่มผู้ใช้งานจริง ประเทศไทยได้แสดงศักยภาพในการก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านอาวุธแห่งอนาคตและไม่ว่าจะมองว่าเป็นเครื่องมือสะสม หรือเป็นอุปกรณ์ภารกิจคุณก็ต้องยอมรับว่ามันน่าทึ่งจริงๆ และนี่ก็คือการรีวิวเชิงลึกของปืนไฮเทคแห่งอนาคตจากประเทศไทย รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณชอบการรีวิวครั้งนี้อย่าลืมกดไลค์ แสดงความคิดเห็นว่าคุณอยากมีไว้ครอบครองหรือไม่ และกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดรีวิวเทคโนโลยีใหม่ๆจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ